มาไปนำกันพี่น้อง ข่อยบ่มีคนถือกล้องให้ข่อยก็ถือผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ ถือเองค่ะ มาเด้อมาเด้อขึ้นไปนำกัน นี่ล่ะค่ะ โอ้ยน้ำตกคนงามงามพี่น้อง น้ำตกสวยมาก น้ำตกสวยมาก เดี๋ยวใส่เบิ่งน้ำตกสวยๆน้ำตกสวยมากมีทางขึ้นพี่น้อง งามค่ะ ทางขึ้น เออคุณ ส้มวิวบ้านเพื่อนพี่น้องมันมืดลูกพี่ อันฟังพูดก็เป็นทะเลฟังพูดเป็นเดนมาร์กนะคะ อยู่น้ำเฮานี่เขาเอิ้น Helsingborg ไปพุ่นเขาเจ้าเอิ้น Helsingør เนาะพี่น้อง แต่ว่าข้างเทิงมันขึ้นไปมันก็เบิ่งเฮาก็บ่เห็นหลายปานใดดอก ลองขึ้นไปเบิ่งกันนะ สอดหูสอดเห็นอีกแล้ว ขึ้นไปเลยบ่ มามามาพาขึ้นก็ได้คั่น เพิ่นว่าเห็นเห็นว่าซั่น แต่ว่าขึ้นไปก็ ก็สิบ่นี่ปานใดดอกพี่น้องอู้ยงามงามงามเลี้ยวลงไปเนาะ งามค่ะ บ่ต้องตัดต่อหยังเลย ย่างขึ้นไปจังซี่ล่ะ ว้ายข่อยก็ ข่อยก็เมื่อยน้อยอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ เมื่อยยองแยง นี่ ขึ้นมาทางเทิงแล้วค่ะชั้นสอง เมืองเพิ่นงามคัก นี่เลี้ยวลงไปแต่ล่างพี่น้อง งามแสงแดดสดใสค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง อู้ยงามคัก คือว่ามีคนมาถ่ายรูปให้ปะ ลูกพี่ มามางามคักมา นี่ นี่สัญลักษณ์ของ ของเพิ่นเนาะพี่น้อง สัญลักษณ์ของเพิ่น มาตัดต่อยังกันสิน นี่สวยไหมคะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ขึ้นข้างเทิงแล้ว ขึ้นข้างเทิง ว้าย สวย พูดลูกพี่ย่างน้ำกลนมาอยู่พุ่น มามาขึ้นมาเบิ่งทางเทิงมันจะสวย พุ่นลูกพี่กำลังมา อันนี้ไปเบิ่งว่ามัน คือว่า ก็อยากเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอีหยังนะ ขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ยายแหม่มพาไปเบิ่ง ว่าเมืองนี่เพิ่นเป็น อีหยังแท้ มาเก็บหอยเดี๋ยวมาเที่ยวพร้อม ฮะ โอเค สวยงามมากค่ะ ขึ้นข้างบนแล้วนี่เห็นป่ะ อันทางนี้ก็เป็นสนามหญ้า <laughs> ลูกพี่ลิ้นหอย ลูกพี่ก็ตายแล้วนี่ อันทางนั้นก็เป็นห้องน้ำเนาะพี่น้อง ก็เจ้ายืนถ่าย ห้องน้ำเบิ่ง ส่องลงไปจะสิกะงามพี่น้องเอ้ยทางเทิงได้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวยายแบบสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งนางผุ่นเนาะพี่น้อง มามาลูกพี่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกพี่เร็วเร็ว ออกกำลังกายพี่น้องออกกำลังกาย ออกกำลังกาย โอ้ยงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าขาลงนี่ตีบัดนี้ ขาลงขาลง เดี๋ยวใส่เบิ้งทางล่างเนาะพี่น้อง